บทที่ 4592 สำหรับเย่เฉินแล้วการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ง่ายเลยที่จะแก้ปัญหาได้อย่างสบายใจ เนื่องจากการที่หมาหลันตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้กับของกลางจำนวนมหาศาลที่เธอแบกรับอยู่ในหลายๆประเทศมีโทษถึงประหารชีวิต แต่หากเรื่องนี้สามารถจับแก๊งที่อยู่เบื้องหลังได้ทั้งหมดหมาหลันก็สามารถขจัดความสงสัยได้อย่างแท้จริงและถูกต้องตามกฎหมาย หากไม่เช่นนั้นแล้วเย่เฉินคงสามารถใช้วิธีการพิเศษได้เท่านั้นถึงจะพาแม่ยายหนีออกจากคุกมาได้ แต่ในกรณีนั้นหมาหลันก็เทียบเท่ากับเป็นนักโทษแหกคุกมีประวัติอาชญากรรมระดับนานาชาติติดอยู่กับเธอตลอดไปและมันจะเป็นปัญหาในอนาคตจริงๆดังนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหากลุ่มอาชญากรที่เชี่ยวชาญในการหลอกลวงเพื่อนร่วมชาติเย่เฉินจึงต้องใช้วิธีการพิเศษบางอย่าง หากเซียวซูหลันติดตามตัวเองไปด้วยไม่เพียงแต่ตัวเองไม่สะดวกแต่ยังจะทุ่มเทพลังงานเพื่อปกป้องเธออีกด้วยแทนที่จะโฟกัสในสิ่งที่จะทำกลับกลายเป็นว่าต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง ดังนั้นสำหรับเย่เฉินทางออกที่ดีที่สุดคือให้ภรรยาไปอยู่ใน Providence และไปมหาวิทยาลัยตามกิจวัตรของเธอคนเดียวไปก่อนส่วนตัวเองต้องไปแก้ปัญหาของแม่ยายในนิวยอร์กรวมไปถึงที่ Providence ยังคงมีความปลอดภัยสูงเพราะมีทหารหญิงวังมังกรคอยดูแลเธอตลอดเวลาดังนั้นเย่เฉินจึงไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยส่วนตัวของภรรยาเลย ในเวลานี้เซียวซูหลันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวและประหม่าเมื่อได้ยินคำพูดของเย่เฉิน เธอไม่เพียงแต่กลัวว่าแม่ของเธอจะถูกจับจำคุกยาวในเรือนจำอเมริกาและไม่สามารถออกไปได้ในอนาคตอีกทั้งยังกลัวด้วยว่าหากเธอติดตามเย่เฉินไปด้วยมันจะส่งผลกระทบต่อแผนการของเขาในการช่วยเหลือแม่จริงๆหลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อให้แน่ใจว่าแม่ของเธอสามารถรอดพ้นหายนะได้อย่างปลอดภัยเซียวซูหลันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพยักหน้าพลางสะอื้น ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอฟังข่าวจากคุณด้วยความหวังนะคะ เมื่อพูดอย่างนั้นเธอมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างน่าสงสารว่าที่รักแม่ของฉันสร้างปัญหาให้คุณอีกแล้วยังไงก็ฝากเรื่องนี้ ให้คุณช่วยเธอด้วยนะคะ เย่เฉินพยักหน้าและพูดเบาๆที่รักกับผมเราเป็นอะไรกันทำไมคุณต้องกล่าวเช่นนี้ไม่ต้องกังวลนะถ้าผมได้ลงมือแน่นอนว่าแม่จะต้องปลอดภัย หลังจากพูดแล้วเย่เฉินสั่งอีกครั้งที่รักเรื่องนี้อย่าเพิ่งบอกใครนะครับแม้กระทั่งพ่อถ้าพ่อถามอะนะคุณพูดเพียงว่าเธอเพิ่งไปเที่ยวกับกลุ่มทัวร์ แต่ผมคิดว่าพ่อคงไม่ถามถึงเธอหรอกนะและผมเชื่อว่าเขาคงไม่คิดถึงหน้าแม่ด้วยซ้ำยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เขาไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เกาหลี เซียวซูหลันรู้สถานการณ์เฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ของตัวเองดีดังนั้นเธอจึงทอดถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่าพ่อของฉันสำหรับเขานี่ไม่สามารถวางใจได้เลยจริงๆเขาไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในครั้งนี้บางทีอาจจะมีป้าฮันไปด้วย ยิ่งทั้งสองก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวชีวิตอีกด้วย เย่เฉินพูดอย่างรวดเร็ว เอาล่ะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องนั้นของพวกเขา งานเร่งด่วนที่สุดตอนนี้คือการหาวิธีพาแม่ออกมาจากเรื่องนี้ซะ โอเคค่ะ เซียวสุหลานพยักหน้าอย่างเร่งรีบและกล่าวว่าที่รักรีบติดต่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณสิ จากนั้นให้ทนายไปพบแม่ก่อน ได้สิ เย่เฉินพยักหน้าหยิบมือถือออกมาแล้วโทรหาเฟยเจียนจง เหตุผลที่ฉันไม่โทรหาเฟยเค้กซินก็เพราะว่าเมียของฉันอยู่เคียงข้างด้วย และฉันไม่ต้องการเกิดปัญหาโดยไม่จำเป็น เฟยเจียนจงนึกไม่ถึงว่าเย่เฉินจะโทรหาตัวเองโดยตรงเขาจึงรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นยิ่งนัก และถามว่าคุณเย่ ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรให้ชายชราคนนี้ได้รับใช้บ้างครับ บทที่ 4593 เย่เฉินกล่าวอย่างสุภาพว่าผู้อาวุโสเฟยครับผมมีบางสิ่งต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณครับ เฟยเจียนจงรีบพูดโอ้คุณเย่เชิญพูดมาได้เลยครับ ตราบใดที่ฉันทำได้ฉันจะทำมันอย่างแน่นอน เย่เฉินกล่าวอย่างกระชับว่าแม่ยายของผมถูกแก๊งต้มตุ๋นหลอกใช้โดยไม่รู้ตัวเธอถูกตำรวจตรวจพบยาเสพติดที่ด่านศุลกากรขาออกที่สนามบิน JFK ในนิวยอร์กตอนนี้เธอถูกตำรวจควบคุมตัวไปแล้วผมต้องการให้คุณช่วยหาทนายความด้านคดีอาญาที่ว่าความอาชญากรรมดีที่สุดเก่งที่สุดในนิวยอร์กและให้เขารีบไปพบแม่ยายผมที่สนามบินภายใน1 ชั่วโมงเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ครับ เมื่อเฟยเจียนจงได้ยินเช่นนี้ก็ตกตะลึงเขานึกไม่ออกจริงๆเลยว่าใครกันช่างใจกล้ายิ่งนักจู่ๆจะมาเหยียบหางมังกรเข้ามันไม่กลัวความตายหรือยังไง อย่างไรก็ตามเขาฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็วและพูดอย่างจริงจังว่าคุณเย่ไม่ต้องกังวลครับ ฉันจะให้สำนักงานกฎหมายที่ดีที่สุดส่งทนายความด้านอาชญากรรมที่เก่งที่สุดไปที่นั่นโดยด่วน เย่เฉินกล่าวด้วยท่าทางเศร้าโศกเสียใจว่ามีอีกอย่างหนึ่งครับคือแม่ยายของผมบอกว่ากระดูกซี่โครงของเธอหักเพราะถูกตำรวจควบคุมตัวผมคิดว่าเนื่องจากอเมริกาเป็นสังคมอารยะแล้วแม้แต่อาชญากรที่เลวร้ายที่สุดก็สมควรถูกศาลไต่สวนก่อนแต่นี่ตำรวจอเมริกันใช้กำลังประทุษร้ายก่อนยิ่งกว่านั้นแม่ยายของผมก็ยังถูกคนอื่นหลอกใช้อีกด้วยในกรณีที่เรื่องนี้ยังไม่ถูกศาลตัดสินนางก็เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยและไม่ควรถูกปฏิบัติเช่นนี้ ผมเลยไม่ค่อยพอใจกับเจ้าหน้าที่สักเท่าไหร่ ผมหวังว่าทนายที่คุณมอบหมายจะช่วยผมจัดการในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพื่อให้แม่ยายของผมได้รับความยุติธรรม เมื่อเฟยเจียนจงได้ยินเรื่องนี้เขาก็ยืนยันทันทีว่าคุณเย่ไม่ต้องห่วงฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้คุณเอง เย่เฉินอืม และพูดอีกทีว่าถ้างั้นผมจะต้องขอบคุณผู้อาวุโสเฟยล่วงหน้าด้วยนะครับ เฟยเจียนจงกล่าวด้วยความตื่นตระหนกคุณเย่เย่อย่าได้เกรงใจไปเลยครับพูดตามตรงฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณเย่ที่ท่านให้เกียรติมอบหมายหน้าที่นี้ให้ เย่เฉินพูดอย่างราบเรียบอีกครั้งว่าโอเคงั้นผมจะไม่พูดมากไปกว่านี้ คือผมจะต้องพาภรรยาของผมไปที่ Providence ก่อนแล้วจึงกลับไปนิวยอร์ก กรณีนี้มันจะใช้เวลาอย่างน้อย4 หรือ 5 ชั่วโมงดังนั้นผมต้องรบกวน ผู้อาวุโสเฟยช่วยเป็นธุระจัดการให้เฮลิคอปเตอร์มาหาผมตามตำแหน่ง GPS สักครู่ผมจะแชร์สถานที่ให้คุณ คุณสามารถให้เฮลิคอปเตอร์มารับผมโดยตรงที่สถานที่จุดนั้น และพาภรรยาของผมกลับไปที่ Providence ก่อน จากนั้นแล้วจึงพาผมกลับไปที่นิวยอร์ก ไม่มีปัญหา ฉันจะจัดการให้ทันที เซียวซูหลันไม่ได้ยินเสียงของเฟยเจียนจงที่ปลายสาย แต่เพียงแค่ฟังสิ่งที่สามีของเธอพูดเธอก็อดไม่ได้ที่จะตกใจพอสมควร เมื่อเย่เฉินวางสายเธอก็รีบถามทันทีว่าที่รัก คุณโทรหาใครอยู่เหรอ ไม่เพียงแต่คุณสามารถให้เขาหาทนายความด้านอาชญากรรมที่เก่งที่สุดในนิวยอร์กเท่านั้น แต่คุณยังสามารถให้เขาส่งเฮลิคอปเตอร์มารับเราได้อีกด้วย เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าสุภาพบุรุษวัยชราคนนี้ก่อนหน้านี้อยากจะขอให้ผมปรับฮวงจุ้ยสำหรับคฤหาสน์โบราณของเขามาตลอด แต่ผมยังไม่ได้ตกลงรับปากกับเขา พอผมขอความช่วยเหลือจากเขาก่อนมันจึงทำให้เขาตื่นเต้นเป็นธรรมดา หลังจากเรื่องนี้จบลงผมจะดูฮวงจุ้ยให้เขาฟรีๆ หลังจากพูดเย่เฉินกล่าวอีกครั้งสำหรับทนายความและเฮลิคอปเตอร์มันไม่สำคัญหรอก ในสถานที่อย่างสหรัฐอเมริกาทนายความที่ดีที่สุดส่วนมากอยู่ในสำนักงานกฎหมายที่นี่ พวกเขาจะให้บริการใครก็ตามที่มีเงินถึงลูกค้าของผมคนนี้ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแข็งแกร่งมาก ไม่มีปัญหาแน่นอนในการหาทนายความ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ในอเมริกาไม่มีอะไรมากไปกว่าเอาไว้นั่งไปจ่ายตลาด คนรวยจำนวนมากมีเฮลิคอปเตอร์เป็นของตัวเอง และพวกเขาก็บินขึ้นบินลงทั้งวันทั้งคืน และมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าบ้านเราราวกับว่าขับมอเตอร์ไซค์เข้าออกยังไงอย่างนั้น เซียวซูหลันพยักหน้าเบาๆและถอนหายใจ เมื่อมีคนแบบนี้มาช่วยอัตราความสำเร็จของสิ่งต่างๆคาดว่าน่าจะสูงขึ้นนะ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและปลอบโยน ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ผมรับประกันได้ว่าแม่จะต้องไม่มีอะไรร้ายแรงอาจมีเพียงความทุกข์เล็กน้อยเพื่อเตือนสติเท่านั้น ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเธอไม่ใช่เหรอ ด้วยบุคลิกของเธอเล็กๆน้อยๆไม่ถือว่าเป็นความสูญเสียหรอก ถ้าเธอไม่ถูกกระทำบ้างคราวหน้าเธออาจจะเอาระเบิดปรมาณูเข้าสนามบินไปด้วยก็ได้ เฮ้เซียวซูหลันถอนหายใจและพูดอย่างช่วยไม่ได้ บุคลิกของเธอไม่เหมาะกับการออกมาข้างนอกจริงๆ และทุกครั้งที่ออกมามักจะสร้างปัญหาตลอด หากคราวนี้ผ่านไปได้อย่างปลอดภัย ก็ปล่อยให้เป็นบทเรียนเล็กๆน้อยๆเข็ดขยาดสักหน่อยก็ยังดี เย่เฉินพยักหน้าและปลอบที่รักผมสัญญาสามีจะต้องพาแม่กลับมาได้อย่างปลอดภัยแน่นอน คุณเองก็รู้จักผมดีไม่ใช่เหรอเคยมีไหมและเมื่อผมสัญญาแล้วจะทำไม่ได้ สิ่งที่เย่เฉินกล่าวทำให้เซียวซูหลันในหัวใจของเธอมั่นคงเพิ่มขึ้น เธอมองไปที่เย่เฉินพลางพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมและพูดอย่างจริงใจว่า ที่รัก งั้นเรื่องราวทุกอย่างฉันจะปล่อยไว้ให้คุณจัดการก็แล้วกัน บทที่ 4594 เปิดตัวสุดยอดทนายความ เย่เฉินมองหาที่โล่งเพื่อหยุดรถรอ และหลังจากแชร์ location นั้นไปให้เฟยเจียนจง เขาก็ยังคงพยายามปลอบใจเซียวซูหลันไปพลางๆ หลังจากที่อารมณ์ของเซียวซูหลันเริ่มคงที่มากแล้ว เสียงคำรามของเฮลิคอปเตอร์ที่เฟยเจียนจงจัดให้ก็มาถึง คนที่มาคือพ่อบ้านส่วนตัวของเฟยเจียนจง หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอดเขาก็ผลักประตูห้องโดยสารลงมาพร้อมกับเย่เฉินลงจากรถทันทีที่พบเย่เฉินพ่อบ้านก็กล่าวด้วยความเคารพว่าคุณเย่ครับนายท่านของเราสั่งให้เฮลิคอปเตอร์มารับคุณและภรรยากลับไปที่พรอวิเดนซ์ส่วนฉันจะขับรถของคุณตามไปเรียนถามคุณเย่ไม่ทราบว่าจะให้ฉันขับรถไปนิวยอร์กหรือพรอวิเดนซ์ดีครับ เย่เฉินกำลังคิดเกี่ยวกับมันบางทีเซียวซูหลันเธออาจมีบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้รถดังนั้นเย่เฉินจึงพูดกับพ่อบ้านว่างั้นคุณช่วยผมนำกระเป๋าเดินทางไปที่เฮลิคอปเตอร์ก่อน แล้วช่วยผมขับรถไปที่พรอวิเดนซ์โรงแรมฮิลตันถึงแล้วเพียงแค่ฝากกุญแจกับแผนกต้อนรับไว้ก็พอครับ ครับ พ่อบ้านพยักหน้าและหนึ่งในลูกน้องของเขายกสัมภาระออกจากกระโปรงท้ายรถของเย่เฉินแล้วส่งไปที่เฮลิคอปเตอร์ เย่เฉินพาเซียวซูหลันไปที่เฮลิคอปเตอร์ทันทีจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็บินขึ้นเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และหลังจากบินขึ้นมันก็คำรามไปทางพรอวิเดนซ์ กว่าครึ่งชั่วโมงต่อมาเฮลิคอปเตอร์หยุดตรงที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้าของโรงแรมฮิลตัน เย่เฉินพาเซียวซูหลันกลับไปที่ห้องชุดประธานาธิบดีก่อนและบอกกับเธอว่าคุณภรรยาคุณอย่าได้กังวลกับเรื่องแม่ให้มากนัก แล้วหากไม่จำเป็นอย่าพยายามไปไหนมาไหน เซียวซูหลันรู้ว่าในเวลาดังกล่าวสิ่งที่เธอต้องทำคือพยายามไม่สร้างปัญหาให้เย่เฉินเพิ่ม ดังนั้นเธอจึงตกลงโดยธรรมชาติ หลังจากที่เซียวซูหลันได้รับการอบรมจากสามีแล้วเย่เฉินก็กลับไปที่ดาดฟ้าและรีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับไปที่นิวยอร์ก เมื่อเย่เฉินกำลังเดินทางกลับไปนิวยอร์ก อีกด้านหนึ่งในเวลาเดียวกัน เจมส์ไวท์ทนายแนวหน้าความคดีอาญาที่มีอำนาจมากที่สุดของสำนักงานกฎหมายเครแวต และยังเป็นหัวหน้าทนายความคดีอาญาที่มีอำนาจมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาได้รีบไปที่สนามบินนานาชาติ JFK ในนิวยอร์กพร้อมกับผู้ช่วยของเขาสองคนทันที ทนายความคนนี้เป็นคู่ปรับอันดับหนึ่งของตำรวจอเมริกันมาโดยตลอด เหตุผลหลักเพราะความสามารถทางวิชาชีพของเขาแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งจริงๆจนบางครั้งถึงแม้จะมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าผู้ต้องสงสัยมีความผิด ทว่าเขาก็สามารถหาเหตุผลมาหักล้างได้และขุดลึกรายละเอียดคดีก่อนหน้านี้ของตำรวจออกมาหนึ่งเรื่องที่คล้ายคลึงกันและให้ตำรวจอธิบาย และรอยมลทินนี้จึงทำให้ความพยายามของตำรวจไร้ผล มีหลายครั้งที่เจมส์ไว้ปล่อยให้ฆาตกรที่ถูกตัดสินว่าผิดหลุดคดีออกจากศาลได้ เมื่อใดก็ตามที่สิ่งนี้เกิดขึ้น ตำรวจจะเกลียดเขาจนสุดใจ อย่างไรก็ตามนี่คืออำนาจที่มอบให้ผู้ต้องสงสัยตามกฎหมายของอเมริกา เมื่อทนายของเขามีช่องโหว่ใช้เหตุผลในข้อนี้ได้ แม้ว่าคนทั้งโลกจะรู้ว่าเขามีความผิดแต่ก็ไม่สามารถหาเหตุผลใดมาหักล้างหรือขัดขวางเอาความผิดกับเขาได้ เป็นเพราะเหตุนี้เองที่เจมส์ไวท์จึงเกือบจะกลายเป็นทนายความสำหรับคนรวยและคนชั่วในการเคลียร์ปัญหาคดีอาชญากรรมยากๆของพวกเขาได้ และค่าธรรมเนียมทางกฎหมายของเขาก็สูงขึ้นด้วย และค่าเหนื่อยสำหรับการปรากฏตัวของเขาแต่ละครั้งควรเริ่มต้นอย่างน้อย1 ล้านดอลลาร์ หากคดีใหญ่ยาวนานค่าใช้จ่ายอาจเกิน10 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากเจมส์ไวท์ทำให้ตำรวจนิวยอร์กอับอายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตำรวจจึงตั้งชื่อเล่นให้เขาว่า ไอ้หมาบ้าตัวสีขาว เป็นการส่วนตัว ในเวลานี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอเมริกันที่จับกุมหมาหลันเห็นพ้องต้องกันว่าหญิงจีนคนนี้จะต้องเป็นผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกหลอกใช้ อย่างไรก็ตาม พวกเขายังชัดเจนมากว่าตามกฎหมายตราบใดที่ไม่สามารถจับกุมผู้กระทำผิดเบื้องหลังตัวจริงได้ แม้ว่าเธอจะถูกใช้งานจริงๆก็ยากที่จะพิสูจน์ตัวเองและผลสุดท้ายแน่นอนว่าหล่อนจะต้องถูกพิพากษาจำคุก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยกริยาอาการชั้นต่ำของมาหลัน เจ้าหน้าที่ตำรวจอเมริกันเหล่านี้ยังดูถูกความแข็งแกร่งที่อยู่ภูมิหลังหล่อนอีกด้วย ถึงแม้ว่าหล่อนนั่งเครื่องบินในชั้นสูงสุดของ First Class ก็ตาม พวกเขามักจะรู้สึกว่าชาวต่างชาติคนที่ปากตลาดนัดเช่นนี้คงไม่สามารถมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกาได้แน่ บทที่ 4595 ทันทีหลังจากนั้นพวกเขาจึงปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอเมริกันเชื้อสายจีนเพียง2 คนจดบันทึกประจำวันกับหมาหลันในห้องสอบสวน ขณะที่ตำรวจคนอื่นๆออกไปสั่งกาแฟเฟรนช์ฟรายไก่ทอดและพิซซ่ามารับประทานมื้อเย็นที่ล็อบบี้ของสถานีย่อยประจำสนามบิน ในขณะนี้ทุกคนมีความสุขมากเพราะพวกเขาประสบความสำเร็จในการป้องกันปราบปรามการลักลอบการขนยาเสพติดข้ามประเทศ ซึ่งคดีถือว่าสำคัญมากและเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนเฮโรอีนซึ่งมีมูลค่ากว่า 10 ล้านดอลลาร์หรือราว 67 ล้านหยวนหรือประมาณ 362 ล้านบาทไทย เฮโรอีนประเภทนี้เป็นประเภทบริสุทธิ์หรือเฮโรอีนเบอร์ 4 มีลักษณะเป็นผงละเอียดสีขาวชนิดนี้จะมีเนื้อเฮโรอีนสูงถึง 90-95% ไม่มีกลิ่นรสขมจัดนิยมเรียกว่าผงขาว เนื่องจากเฮโรอีนออกฤทธิ์ได้ไวและแรงกว่ามอร์ฟีนและฝิ่น วงการแพทย์จึงได้นำเฮโรอีนมาใช้เป็นยาระงับอาการเจ็บปวดของทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อปีคริสตศักราช 1898 พ.ศ.
2441 ต่อมาพบว่าเฮโรอีนทำให้เกิดการเสพติดและทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นโทษอย่างร้ายแรงจึงเลิกนำมาใช้โดยสหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมายระบุให้เฮโรอีนเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่1ห้ามมิให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสนามบิน JFK นิวยอร์กสามารถตรวจจับได้แน่นอนว่าตำรวจทุกนายก็มีความยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งที่พวกเขาได้แสดงฝีมือในครั้งนี้ได้ และทางหัวหน้าสถานีก็ไม่รีรอที่จะแจ้งข่าวเกี่ยวกับคดีนี้ไปที่กรมตำรวจนิวยอร์ก และผบ.ตร.ก็โทรมาแสดงความยินดีพร้อมกับชื่นชมพวกเขาด้วยสิ่งนี้พวกเขาจึงอารมณ์ดีอย่างยิ่งเป็นพิเศษ ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สนามบินจะได้มีหน้ามีตาในครั้งนี้ด้วย ดังนั้นในขณะนี้ทุกคนจึงตื่นเต้นมากแม้ว่าเจ้าหน้าที่บางนายได้เวลาที่จะออกเวรแล้ว แต่ก็ยังตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่เพื่อเฉลิมฉลองกับทุกคนต่อ ในบรรดาตำรวจทั้งหมดที่กำลังทานอาหารอยู่ มีตำรวจหนึ่งนายคนที่ขยี้ซี่โครงของหมาหลันจนหักชื่อของเขาคือจ่าสิบตำรวจตรีจิมมี่เวน ในเวลานี้เขากำลังกินพิซซ่าชิ้นใหญ่ปากมันขวับพลางพูดด้วยท่าทางประชดประชันว่า นางผู้หญิงปากเสียชาวจีนคนนี้ที่อยู่ข้างในฉันว่ายังไงซะชีวิตหล่อนน่าจะเสร็จแล้วมันจบเหแล้วเดอะเอ็น 5555 เมื่อหลักฐานของหล่อนชัดเจนขนาดนี้แล้วหล่อนจะดิ้นยังไงก็ไม่มีทางหลุด ในขณะที่หยุดเคี้ยวทันใดนั้นเขาก็ผิวปากฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีดิ้น จังใดก็บ่หลุดดิ้นดิ้น ดิ้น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 จังใดก็บ่หลุด หลังจากที่ทุกคนหัวเราะพอใจจนได้ที่แล้วเขาจึงกล่าวอีกทีว่าต่อจากนั้นเราจะส่งรายงานคำสารภาพของเธอต่อกรมตำรวจนครนิวยอร์ก ในช่วงเวลานั้นก็เพียงพอแล้วที่แก๊งผู้บงการหล่อนจะหนีไปถึงดวงจันทร์ คนพวกนี้มีประสบการณ์หลอกเหยื่อและกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และพวกเราจะไม่สามารถจับพวกเขาได้เลย ตำรวจผิวขาวอีกคนพูดด้วยรอยยิ้มเยาะว่านางผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับเฮโรอีนมากถึง 5,000 กรัมไม่ต้องไปคิดอะไรมากแค่ 20 กรัมก็ติดคุกตลอดชีวิตแล้ว ศาลจะไม่อนุญาตให้หล่อนประกันตัวเด็ดขาด หากเธอจับคนร้ายไม่ได้หล่อนก็จะต้องถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่รอทันบนด้วยซ้ำฉันเชื่อว่าชาตินี้คงไม่อาจออกไปไหนได้อีกแล้วมันจบแล้วทั้งชีวิตของหล่อนแม้คุณไม่ได้ตั้งใจทำผิดแล้วยังไงล่ะ โถโถแม่เจ้าพระคุณใจดีให้เพื่อนฝากกระเป๋าข้ามพรมแดนระหว่างประเทศมันจบเหแล้ว ในเวลานี้บัดดี้ของเขาพูดกับจิมมี่เวนว่า จิมมี่ฉันคิดว่านายทำรุนแรงเกินไปแล้วนะ ผู้หญิงคนนี้จนมุมแล้ว ถ้านายทำซี่โครงหล่อนหักถึง 2-3 ซี่บางทีหล่อนอาจถึงตายได้นะ จิมมี่เวนพูดอย่างเย้ยหยันบัดซบ ก็อีนางสารเลวนั่นอ้างตนเองว่าเป็นแม่แก่ของฉันและฉันก็พยายามอดกลั้นไว้แล้วไง จึงไม่ได้ต่อยเธอไม่งั้นนางเจ็บหนักกว่านี้ ชายคนนั้นพูดอย่างจริงจัง ต่อไปนายควรพยายามควบคุมตัวเองให้มากกว่านี้นะ บางทีหล่อนอาจมีคนรู้จักในรัฐมินนิโซตาก็ได้ เมืองหลวงทวินซิตี้นั้นมีแต่คนที่มีอำนาจทั้งนั้นน่ะ ในกรณีนี้เป็นการดีกว่าที่จะระมัดระวังไว้ โดยเฉพาะทนายความของหล่อนหากเขารู้เรื่องนี้แล้วก็ ในเวลานั้นนายนั่นแหละน่าจะถูกฟ้องมากที่สุด ฮึจิมมี่เวนพูดอย่างดูถูกเหยียดหยาม ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมีปัญญาทำอะไรฉันได้หรอก หล่อนมาจากหัวเสี้ยและดูๆไปแล้วคงไม่มีปัญญาที่ไปจ้างทนายที่มีฝีมือมาแก้ต่างให้ตัวเองแน่ เต็มที่ก็แค่ทนายรัฐ เชื่อไหมว่าฉันมีนับหมื่นวิธีที่จะปิดปากทนายเหล่านี้ พูดจบเขาก็พูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยอีกว่า สอนประสบการณ์ให้หล่อนหน่อย คนประเภทนี้ชอบยกตนข่มท่านและพยายามทำให้อีกฝ่ายตกใจทันทีที่ขึ้นมา ตำรวจอย่างเรา ยิ่งต้องเจอคนประเภทนี้มากเท่าไหร่ ยิ่งต้องแข็งแกร่งพอโดยหาโอกาสใช้วิธีการที่รุนแรงแบบเนียนๆ ตราบใดที่เจอของแข็งหล่อนจะซื่อสัตย์มากกว่าหมาพันธุ์ปักซะอีก คราวหน้าถ้านายสบตากับมันมันจะกระดิกหางใส่นายอย่างตั้งใจเชื่อดิ 5555 ในขณะที่ทั้งห้องพากันหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ ในเวลานี้ประตูก็ถูกผลักเปิดออกและเป็นชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์เดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และพูดเสียงดังทันทีที่เข้าประตูว่า พวกนายจงฟัง ฉันกับภรรยาเพิ่งจะสั่งอาหารที่ร้านสเต็กก่อนที่ฉันจะได้สวาปามมัน ก็ได้ยินข่าวมาว่าพวกนายได้ดักจับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่ได้ คดีใหญ่ๆเช่นนี้ ชื่อเสียงหน่วยงานของพวกเราจะต้องโด่งดังไปทั่วนิวยอร์กแน่นอน พวกนายทำได้ดีมาก เมื่อทุกคนเห็นรองหัวหน้ามาต่างก็พากันดีใจยกใหญ่ คนหนึ่งถามว่า ท่านรองท่านจะจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำให้เราเมื่อไหร่ครับ รองหัวหน้าสถานียิ้มและกล่าวว่า ฉันจะแสดงความยินดีกับพวกคุณแน่ แต่ต้องหลังจากที่สถานีตำรวจในเมืองแจ้งบรรดาสื่อและนักข่าวมาสัมภาษณ์พวกเรา ฝูงชนส่งเสียงเฮลั่นทันทีเมื่อได้ยินว่านักข่าวจะมาสัมภาษณ์ รองหัวหน้าสาขาถามว่า ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ไหน จิมมี่เวนรีบพูดครับท่านรองหัวหน้าตอนนี้ผู้ต้องสงสัยกำลังให้ปากคำจดบันทึกอยู่ในห้องสอบสวนครับ รองหัวหน้าสาขาพยักหน้าและกำลังจะพูดต่อทว่าเมื่อจู่ๆเอียด ทุกคนก็ได้ยินเสียงรถเบรกกระทันหันดังกึกก้อง เมื่อมองไปที่เสียงนั่นก็เห็นรถลีมูซีนเมอร์ซิเดสเมแบสีดำหยุดที่ประตูสถานีตำรวจ ตำรวจคนที่นั่งใกล้ประตูเลิกคิ้วขึ้นพลาง ผิวปากและโพล่งออกมาอย่างตื่นเต้นฮี พวกนายดูเหมือนเราจะมีลาภปากว่า มหาเศรษฐีที่ไหนไม่รู้มาเยี่ยมพวกเราถึงสถานีเลยล่ะ